บุกครัวใหม่นะครับ
ดูครัวใหม่
โอ้ได้ข่าวว่า มีที่เด็ดด้วยเนี่ยครัวเนี่ย
ส้มตำอหย่างวะสะอหย่างอหย่างอหย่าง
สถานทุ่ง
สถานทุ่ง
ส้มตำสถานทุ่งนะฮะ
ครัวนี้ส้มตำสถานทุ่ง
รอพี่เอ็มรอดูตอนตำนะ
ผู้ใดตั้งซื้อเนี่ย
เอาเอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอ็มต้องรอดูเองตอนตำอ่ะ
ซีเด้ เอฟ ซี เด้คอมเมนต์มา
อ๋อ
จอกมันไม่ได้อยู่วงเก้าไว้
วันนี้นะคะเราก็มาตำส้มตำที่ครัวใหม่สถานทุ่ง
เจ๊ปุ๊จัดนะฮะเจ๊ปุ๊ อ๋อคือสั่นหมดไปเลยใช่ไหมเนี่ยตำแล้วเนี่ย
ของเรานะคะ
อืมสะเทือนมาเลย
เหมือนแผ่นดินไหวเลย
ใช่
ต้องรอดูอย่าเพิ่งเฉลยสิ
ต้องให้ เอฟซี
ลุงช่างก็นั่งดูอยู่ไกลนะฮะ
ขูดก็มีนะ
เปียกโอเค
ถ้าอยากให้ทันใจก็ขูดขูดก็ได้สับสับก็ได้
บอกลุงไหม
เออ
อ๋
เอาว่า
อะไร
อ
สิบอกลุง
ลอย โอ้ย
อ๋อ ไอ้มืดเจ็บขา ไปแล้วตื่น
ไปแล้ว
ตื่นบอกปะ โอ้
เอิ้น
กินข้าวกินน้ำบ่
เอิ้นไปกินเขา
ได้ยินแต่เสียงอ่ะไม่เห็นอ่ะ โอ้เป็นตะกรอบเลยว่ะหมกมุ่งไหม
สดๆจากต้น
สุกแล้วก็มี
เสียเส้นป่ะ
แมน เจ้าของอยู่กับย่องอย่างเดียวเขาเจ้าของอยู่นี่บอบอนั่นเด้ <laughs> บอ
บ่รัก
บอบอละ
ไม่ได้กินเลยนะ
อืม
แมน
เออเจ้าของอยู่กับรักว่าได้ล่ะ ของมาอยู่กับรักได้
จักเพิ่นกระนับหน่วยไว้อยู่บ่จัก
โอ้ยเสือมาแล้วเสือมาแล้วโอ้ถนนทุกสายนะครับวิ่งมาตรงนี้นะครับ
ย่องตามมา
ซี ไม่รู้
เอาเพิ่งมาครัวนี้บ่จ้าโอ้
ใช่ครับ ไม่รู้เลยว่ามีครัวอยู่นี่นะครับ
ตอนเย็นเขาคึกคืนจะตาย
อืม
วันนั้นยังได้ย่องมาเลย
ไม่ค่อยได้ดูคลิปเลยงานผมเยอะผมไม่ค่อยได้ดูคลิป
มาแล้วอีกคนนะคะแอบย่องมาทางด้านหลังนะคะ
สต็อปไหม
ดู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 อากาศร้อนนะคะ
ใช่ล่ะ
อึ้งอึ้ง เอาพ่อเราบ่เนี่ย
ตำหลายมันกินบ่เบิดตำแล้วหน่อยมันจะ
จักหน่อยนะนะผม ซิมันกรอบมาเลย
ก็
ยังไม่ได้ตำเลย
มันกรอบมันกรอบ
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
กรอบอยู่ ด้วยกัน
จำ
เมื่อนั้นซื้อมาผัด เมื่อไอชิดมาซื้อเนาะ
เออซื้อซื้อกิน
เออ
ไม่ได้ตำเอง
บ่ บ่เบิด
ลูกหนึ่งพอดีแล้วเนี่ย
ร้านไหน
ฮะ
เนาะ
อะไร
ลูกหนึ่งพอดีตำครั้งหนึ่งครกหนึ่ง
เออลูกนึงพอดีตาม ของแม่ด่าผัดไงโพด
ครกหนึ่งลูก
พี่เสือไปส่องข้าวโพดนะ
เออมาพาไปดูนะ โอ้โห เอฟ ซี ลูกใหญ่มาก
อะไรครับ
รอกินสุกใช่ไหมเนี่ย
กินสุกค่ะมันคงจะตำไม่ไหวแล้ว
จ่าเอ็มถึงกับตะลึง
อืม ตะลึงเลยโหมาครั้งแรกพี่
ลูกมะละกอขนาดใหญ่
มาครั้งแรกนะเนี่ยโอ้โห
เอาครั้งแรกที่มา
เอฟ ซี
ครัวท้ายทุ่งนา
มีทุกอย่างนะฮะ
เรามีชื่อเรียกว่าครัวท้ายทุ่งนานะฮะ
หัวท้ายทุ่งนา มีทุกอย่าง
ดูมะละกอลูกละหนึ่งกิโล
เด็ดกินได้ ฝั่งนู้นก็เป็นผักนะครับ
อันนี้ถือว่าใหญ่แล้วนะ
เป็นผัก
จ่าเอ็ม
ครับ
มีลูกใหญ่กว่านี้อีกต้นนู้นหนุน
มีเหรอ
อืม
บ้านหลังบ้านพี่เสือเหรอ
ต้นนู้นต้นข้างหลังบ้านพี่เสือน่ะ
โอ้โห พันธุ์อะไรเนี่ย
ไม่รู้อะไรแม่แม่ดาเขาเรียกพันธุ์อะไรอ่ะ
ไม่รู้พันกาหลงเพราะว่าติดเอาแถวนี้แหละ
อืม
มันขึ้นเองแล้วก็เลยปลูก เอามาปลูก
อืม พันธุ์กาหลง
จ้าพันกาหลงจ้า
โอ้ เอฟ ซี ใหญ่มากนะครับ หนูแอดเสือไปซองอยู่
นี่ อันนี้ ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนะนี่
<laughs> โอ้
มันเริ่มเหลืองแล้วนี่นี่เออมันเริ่มเหลืองหน่อยๆแล้วเนี่ยเก็บไว้กินสุกนั่นแหละถ้าตำก็โอ้โหกินได้ทั้งอำเภอหรือเปล่าเนี่ย
โหอุดมสมบูรณ์มากนะครับ
อืม สุดยอดนะครับ
ท้ายสวนนะ ครัวท้ายสวนนะครับ
ที่ของลุงช่างปลูกอะไรก็งาม
ข้าวโพดก็ใกล้ได้กินแล้วนะครับ
ได้แล้วอีกสามวันก็ได้กินแล้วข้าวโพด
ข้าวเหนียวบ่เนี่ย หรือข้าวเจ้า
หวานหวาน
สีเหลืองนะ
จ้า
แจ๋ว
ข้าวโพดหวานพันธุ์สีเหลือง
สีเหลืองแจ๋วเลย
อ๋อ เออแม่ดาได้ได้เมล็ดพันธุ์ที่เป็นซองมาอยู่แล้วเนาะ
ซื้อมาค่ะซื้อมาซองหนึ่ง
อ๋อมันมีรูปให้ดูตรงตรงซอง อ๋อเป็นพันธุ์สีเหลืองนะฮะ
ซื้อมาซองหนึ่งโอ้ยถูกยังไม่หมดเลย
อ๋อนี่
อืม
ผักบุ้งนะครับ โอ้ ผัดผักบุ้งไฟแดงนะ
เก็บผักบุ้งไปกินกับอะไร
ส้มตำ
ตามไง
อ้าวมีส้มตำเหรอ
นี่
โอ้โห
เราจะขโมยไข่ชะอมไปกินแล้วเนี่ย
เอาเล
โอ้ ผัก
ยของกิน
ผักหอมกับหลายกระดก กระงาม
พี่เคยจะเป็นคนที่ไม่หวงของกินเลยนะ
ผักงามมากเลย
ถ้าอะไรที่กินได้นะฮะอยู่ต่อหน้าเราต้องกินให้หมด
โอ้โห ทำลาบเนาะนุ่น ผักหอม ผักชี
อ้าวมีดอกบานชื่นด้วยดิใช่ไหมเนี่ยใช่ดอกบานชื่นไหม
นี่เอาไหมนี่
ลาบก้อย
ยอดมา
โอ้
ซอยจุ
ดอกสวยเชียว
ยอดมะระก็อร่อยนะ
เออสวยสวย
สวยไหมพริกเนี่ย
สีนี้สวย
นี่มัน
อ่า หันมาทางนี้คือเขา
พริกที่ย้ายมาจากหลังบ้านเสือ
มาอีกรอบก็ยังไม่ตำ
อันไหน
นี่ไง
เอา stop ได้ stop ได้
ไม่เหี่ยว
เริ่มแล้วนะตอนนี้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
มาดู
เดี๋ยว
ยัง
นะฮะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอดูช็อตเด็ด
เชฟปุ๊ตำส้มตำนะฮะมีช็อตเด็ดอะไรอีกเหรอ
ที่ได้หมักนาว
มะนาวน่าจะไม่มีเอามาเอิดนั่นแหละ
มีช็อตเด็ด
อื
นี่มะเขือเหลืองเฮา
ม
พี่เอ็มยังไม่เคย
โอ้สะท้านขนาดนั้น
นี่เหรอตำสถานทุ่ง
โอ้
โอ
เอ
้
อตำแล้วนะคะตำเครื่องแล้วนะคะ
นี่นี่สังเกตตรงตรงตรงกล้วยตรงกล้วย เห็นไหม
อ๋อ
สะเทือน
สะเทือนมันสะเทือน
นี่แค่เบาๆนะ
ขอหนักๆขอหนักๆเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า
แรงๆอีก
ฮะพี่เสือ
ตา
แรงๆ
ชอบบ่
อืมก็แรงๆ
หลับตาไว้เอาละ
อืมตามสถานทุ่งเนี่ย
ตำสถานทุ่ง เดี๋ยวมันสิลืมใส่อย่างแน่ได้นี่
ชะอมเราก็มีนะเนี่ย
อะไรอ่ะเออเอาไปกินเอาไปกิน
นี่ชะอมของเราก็ม
นี่นะชะอมกินกับส้มตำ
ี แนวอยู่แนวกินของเราก็หาเอาตาม
โอ้
หลังบ้านเนี่ยแหละ
ใส่เบิ้ลนี่เลยบ่ไม่ด่า
เออ
มาเกิดเจ้า
ใส่โน่นไม่ต้องใส่มะขามเด้อ มะขามมันขม
บ่ใส่มะขามบ่
มะอึกมะอึกมันเปรี้ยวอยู่แล้วบอก
เออเอกมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
จริงบอ
เอาเด้อสูตรแม่ดามื้อนี้
จริง
บ้านพี่เสือเรียกมาอึ่งบ่
ถ้าใส่มะขามมันจะเปรี้ยวเกิน
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
อืมที่บ้านไม่ไม่ได้ปลูกไม่นิยมกินด้วย
ตำใส่ถั่วนะ
ถ้าบ้านพี่มีไหม
มานี่แหละได้กิน
อร่อยนะ
มีไหม
อะไร
มะอึก
มาอึก
บ้านเฮาใส่แต่อันนี้แล้ว
ก็ไหน
นี่นี่นี่
เพราะว่ามันอันนั้นเขาไม่ใส่เขาไม่มีมะเขือเทศเด้
มะเขือไม่ใช่เหรอ
มะเขือขนไง
บ้านแนนเรียกมะเอิก
มะเอิก
มะเอิก
อืม
เขือควรบ่
นี่นะฮะชะอมที่เก็บเมื่อเช้า
เออมะเขือมะเขือเขือคายเขือขน
มันคือคาย
ใส่หมดเลยพี่
อะไรคือเขือควร
ใส่นี้ไว้เรื่อยๆบ่
เออใส่เนื้อมันนั่นแหละ
เจ้าแล้วแม่
เอ อ สมุนไพร
ก็ใส่เหมือนมะเขือเทศนี่แหละ
สมุนไพรเยอะ
กระเจียวเมื่อเช้าที่เหลือ
ตำลุยสวน
อืม
นี่ของ
ตำลุยสวน
ดองมามา
นี่นะครับโอ้โหเครื่อง
ใส่เข้าไป
เครื่องแกง
เมื่อกี้ใส่อย่างเนี่ยฮะใส่น้ำตาลแล้วบ่
เครื่องเทศเยอะแยะนะฮะ
อืมใส่แล้วนะคะ
ปลา
ใส่จนลืมนะ
ปรุงแล้ว
ปลาร้าสามสูตรนะ
ผงชูรสป่ะเนี่ย
น้ำต
น้ำตา
อ๋
าล
ล
อ
ตกใจเหรอ
น้ำปลา
ผู้บริโภค
ใส่หลายเด้อผงชูรสนะ
สามสูตรสูตรละช้อนพอ
โอ้เข้มข้นสูตรนี้
หนึ่งช้อน
อ้าวหลายยี่ห้อ สูตรผสมนะฮะ
ผสม
โอ้ยโห
ปลาร้าสามรสไงสามสูตร
สามสูตรเลย แล้วก็ไอ้นั่นใส่แบบตอน
โอ้
ในโหลใส่แบบตอนเอา
โอ้ยเปิดกระปุกมาหอมเลยนะ
ต้องเขย่าเขย่าเลย
อื
นั่นน่ะ
ม
อืม
ต้องเอาไปขึ้นไปขายที่ร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยแล้วเนี่ย
<laughs>
ส้มตำเนี่ยเมนูเนี่ย
อืม
ปุ๊บล็อกบล็อก
อืม
โอ้ยปูปองปองไม่ได้กินต้นเบิดป้าแล้วบ่นี่
อืม
เฮ้ยยังยัง
<laughs>
เอาบ่
ยัง
โอ้
ตอนนี้
โอ้ยใหญ่ไป
โห
นั่น
ไหม
ปลาเพิ่นเหรอ
แหละอื
เฮ้ยมีเสือมา
ม
เอาตอนเล็ก
โอ้
ปลาเพิ่นเหรอ
เอายังไงล่ะไปสีกนะ
ๆ
โอ้พี่เอ็มจะฉีกปุ๊จัดให้พี่เอ็ม
มีมีคนกินอยู่แล้วเออ
เดี๋ยวหาอีกก่อน แม่ดาต้องหากระปู
คนจะกิน
มา
เออ
ปลาร้า
ดอง
ลายไหลแล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้วตอนนี้นะ
อ้าว
ใครมา
แอน
จะกินด้วยหรือเปล่า ส้มตำ
แอนน่ะอดเลยนะแอนน่ะ
เราเรานัดกันแต่เรามาจ้ะ
ยังไม่เสร็จเลย
ยังไปเรียกอยู่เด้
โอ้ย
อันนี้มะขามเรายังไม่ใส่นะ
มาทันเวลาพอดี
เอาแช่น้ำก่อนไหม
โอ้โหพี่น้องดู
ไม่ไม่แช่ก็ได้
เอาใส่เลย
ใส่เลยนะ
เส้นลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวชิมก่อน
เดี๋ยวชิมก่อน
นะเอฟ
เส้นลงแล้วค่ะ
ซีนะ นี่นะทุกคนกำลังจ้องมาที่ตัวคนนี้นะฮะ เป็นพระเอกนะโอ้นางเอกไม่ใช่
ส้มตำสถาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาก็พูดผิด
หมูหมู
เห็นไหมเห็นไหม
เลย
หนึ่ง
ขอหนักๆขอหนัก
เอาแรงๆสถานทุ่งไปเลย
เอาแบบทะลุลงไปข้างล่างเลยทะลุ
ว้าโอ้โห
โอ้
ทะลุ
ยมันเผ็ดไม่ทั่ว
ผักเต้นระบำเลยนะ
เอาเลยปุ๊บ
ฮะ มันไม่ถึง
นี่
กองเชียร์อันนี้กองเชียร์รุ่นหรือเปล่า
ปลาร้า
เป็น
เอาไข่
สาม
สีสัน
เจียว
สูตร
หน้าตา
เอาไข่เจียวเต้นระบำเลย
ปลาร้าสามสูตรนี่ยันเค็มนี่
เขาเขาเหมาะกับการเป็นแม่ เป็นคนขายส้มตำนะ
นี่
อ๋อตามอร่อยด้วย
โอ
มีทั้งกล้วยนะคะ
้ย
วันก่อนเราซื้อมากินโอ้โหเหลือเพียบเลย
มีทั้งชะอมนะคะ
ซื้อมากินเหลือเพียบแต่ถ้ากินของผู้ตำ
เออ หมดเกลี้ยง
ดูปากก่อน
อืม
เหลือก็เก่า
หมดอะไรนะ
เราก็เลยแบบว่าโอ้ถ้างั้น
จ้า
ไม่ซื้อมากินละ
ๆพี่เสือพี่เสือพี่เสือ
พี่เสือพี่เสือกินเกลี้ยง
เออ
พี่เสือมา
จริงนะ
ซิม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 
เอาชิมชิมชิม
ไอ้เสือไอ้เสือ
ชิมแม่ ช่องใหญ่ชิม
เค็มแล้วมั้ง
เออ เวลาชิมนี่ต้องให้มีมารยาทหน่อยนะเสือนะ
อ่ะพี่เอ็น
เราช่องใหญ่ช่องช่องใหญ่นะ
อืม
เร็วมาก
เออ
นัวแล้วอะ
นัวแล้ว
เนาะ
แจ๋วเอาเลย
พอดีแล้วไม่ไม่ไม่ต้องอะไรเพิ่มเลย
พอดีเลย
อื
แต่ว่ามันมันมัน
มโอ้
คือมัน
ครั้งเดียวครั้งเดียว
ไม่ไม่
เทราดเลยทุกคนดู
ไม่ต้อง
ต้องมะขามต้อง
ไม่ใส่เหรอ
อืมไม่ใส่มันเปรี้ยวแล้ว
เปรี้ยวแล้ว
แสดงว่าตามบ่อยแล้ว
เปรี้ยวมักเอิกแล้ว
รู้น้ำหนักการปรุงแล้ว
มันเปรี้ยวมากเออ
เออมีคนขโมย
ตามบ่อยแล้ว
เอา
มามา
เอาไม่ใช่บอก
ตอนนี้จะ